ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลโพนทราย อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร จัดตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2558 โดยพัฒนามาจากการเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ส่งเสริมและผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชน ตำบลโพนทราย พร้อมทั้งดำเนินงานในรูปแบบของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สจช.มาก่อน ปัจจุบันมีสมาชิก 30 ราย ดำเนินงานบริหารจัดการในรูปแบบคณะกรรมการ โดยมีนายคำปองศรียุหะเป็นประธาน
ผม นายคำปองศรียุหะ เป็นประธาน ศูนย์ ดินปุ๋ยชุมชนตำบลโพนทรายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ แต่เก่าศูนย์ของผมก็เคย ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้แก่ชุมชนเพื่อให้เกษตรกรได้ เมล็ดพันธุ์ที่ดีไปปลูก ต่อจากเขาแล้วก็ มีเกษตรกรก็ปลูก พืชเสริมนะครับคือมีหลักก็คือยาง และก็มัน และก็อ้อย อันนี้เกษตรกรปลูกก็เลยมีการ ใช้ปุ๋ยมากขึ้นนะครับ ก็เลยเมื่อใช้ปุ๋ยมากขึ้นก็เลยร่วมกัน ไปซื้อปุ๋ยนะครับ เพื่อเอามาใส่พืชเพื่อให้มันได้ผลผลิตสูง ก็คือ การมีความรู้ในกวดในเรื่องเอาดินมาตรวจนะครับ ได้ความรู้จะว่า เฮ็ดปุ๋ยนะครับเพื่อ ให้มันได้คุณภาพ ได้ความรู้จาก เจ้าหน้าที่เพิ่นมาให้ความรู้ เรื่องดิน ได้ปุ๋ยก็เลยไปซื้อแม่ปุ๋ย มาผสม เฮ็ดปุ๋ยสั่งตัดนะครับเพื่อให้มัน พืชได้กิน ตามความต้องการของพืช เพื่อให้มี คุณภาพที่สูงขึ้นนะครับ
ครับกกิจกรรมที่ศูนย์ศดปช ได้มีการ คือร่วมกลุ่มกับสมาชิกนะครับมี กิจกรรมร่วมกันกับมีการนำ ดินมาตรวจ วิเคราะห์เพื่อหาค่า NPK นะครับ แล้วก็ คงจะสามารถนำไปเพื่อ ผสมปุ๋ยใส่เองนะครับในการผลิตข้าวนะครับ แล้วก็สิมีสามารถลดต้นทุนได้ อีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการได้ผลผลิตเพิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับก็ประหยัดต้นทุน ไปอีกระดับหนึ่งนะครับ
ปัจจุบัน ศดปช.ตำบลโพนทราย ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 192 หมู่ที่ 2 บ้านโป่งเป้า ตำบลโพนทราย อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร มีทำเลใกล้ชุมชน ติดถนนเข้าหมู่บ้าน เป็นที่รู้จักของเกษตรกรทั่วไป สามารถเดินทางมาใช้บริการที่ศูนย์ได้อย่างสะดวก อีกทั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก.เครือข่าย มีทั้งเกษตรกรที่เป็นสมาชิกสพก.และแปลงใหญ่ ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน ให้คำแนะนำการใช้ปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดิน ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ย ตลอดจนสามารถรวบรวมความต้องการการใช้ปุ๋ยเคมีให้กับสมาชิกได้ โดยมีองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้ 1. วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นได้แก่ 1. ชุดตรวจวิเคราะห์ดิน NPK Soil Test Kit สำหรับตรวจธาตุอาหารหลัก NPK และความเป็นกรดด่าง 2. แผนที่ชุดดินระดับตำบล สำหรับประกอบคำแนะนำการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และอุปกรณ์ผสมปุ๋ย 3. สื่อ แผ่นพับ โรลอัพประชาสัมพันธ์ 2. สมาชิกศดปช.เริ่มต้นจำนวน 20 ราย ปัจจุบัน 30 ราย 3. คณะกรรมการศดปช.ประกอบไปด้วย ประธาน รองประธาน เลขานุการ เหรัญญิก และประชาสัมพันธ์ 4. ทีมปฏิบัติการประจำศูนย์ เช่น ทีมบริการตรวจวิเคราะห์ดิน ทีมวิทยากรประจำศูนย์ และทีมรวบรวมความต้องการการใช้ปุ๋ย 5. แปลงเรียนรู้การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินเพื่อการขยายผล ปีการเพาะปลูก 2565 นี้ อยู่ระหว่างการเตรียมแปลง เพาะปลูกข้าวนาปี พันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 ขนาดแปลงพื้นที่ 3 ไร่ เปรียบเทียบกับแปลงตามวิธีของเกษตรกร โดยควบคุมตัวแปรอื่นๆให้เหมือนกัน ยกเว้นการใช้ปุ๋ย โดยศดปช.ตำบลโพนทราย ได้ดำเนินการจัดทำแปลงเรียนรู้ในปีที่ผ่านมา ทำให้ทราบข้อมูลการลดต้นทุนของแปลงที่ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และการใช้ปุ๋ยตามวิธีการของเกษตรกร ว่าสามารถเพิ่มผลผลิตได้ร้อยละ 15 6. เงินทุนหมุนเวียน ปัจจุบันมีเงินทุนหมุนเวียน 10,000 บาท จากการระดมหุ้นจากสมาชิก และค่าบริการจากการรวบรวมความต้องการปุ๋ย จุดเด่นของศดปช.ตำบลโพนทราย มีดังนี้ 1. มีผู้นำที่เข้มแข็ง เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีความตั้งใจและมีความมุ่งมั่น 2. มีตัวแทนสมาชิกที่สามารถเป็นวิทยากรได้ 3. เป็นกลุ่มที่มีการดำเนินการต่อเนื่อง และมีหลายหน่วยงานให้การสนับสนุน 4. มีการระดมหุ้นจากสมาชิก รวบรวมความต้องการและจัดหาแม่ปุ๋ย 5. สมาชิกสามารถถ่ายทอด แลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับศดปช.อื่นๆ ตลอดจนผู้ที่สนใจได้ ด้วยการดำเนินงานที่เข้มแข็งอย่างต่อเนื่องของศดปช.ตำบลโพนทราย อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ทำให้ได้รับรางวัล ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปีพ.ศ. 2565